เด็กนักเรียนปาก ดำเลย โอ้โห
ข้าวโพดเราก็ขายดีนะคะ
ข้าวโพดเมดข้าวโพดขายฟักกี่บาท
สิบบาทค่ะ
โอ้ขายถือแค่ทั้งยางให้พร้อม
ไม่ถูก
ฮะ
พอดี
ขายคือแพงแท้
โอ้โห
<laughs> ขายแพงหรือขายถือเนี่ย
ขายแพง
ก็จะขายสิบห้าบาทผู้นี้ยี่สิบบาทผู้นี้ฟักหนึ่งฟักใหญ่ๆ ฮะไป
เดี๋ยวไปบ้านพี่พิม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้ยกัดจะพ่อ ไปว่าย่างอยู่ครับผม เดี๋ยวจะไปเอาข้าวโพดไม่เพิ่นอีก ข้าวโพดเพิ่นเอามาเท่าใดแม่ หกบ่
วันนี้มาจุดด้วย น้องหนูมาจุดเอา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 
ใส่สีแดงเหมือนกันเลย
โอ้ใส่สีแดงเหมือนกันสามคนเลย ครบแล้วบ่ เดี๋ยวตอนหน่อยไปส่งไก่เพิ่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไป หาพี่พิมพ์
อยากไปรอพี่พิมพ์
ไปรอไม่ไม่มีใครอยู่ ไปว่าอย่างไกล นี่เน่ระวังรถนะลูก
ไป คนนี้แบบจำ ผู้สาวคน
คนกรุ๊ป
เนี่ยนางคนเมาถึงหมด เนี่ยนะ
ข้าวโพดแค่ว่าเอามา หกกัน
โอเคต่
ย่างเสริมครับผมจะมาแพร่ว่าขายถึง สิบบาทหนึ่ง เอาไปสันติม
คืออะไรอ่ะ
ฉีดถ่านลูก เอาไว้ฉีดถ่านไว้ดับถ่านไง เอาไปไว้เร็ว
เจ้ามันหมดแล้ว เราจะฉีดเลยนะ
เออจ้ะเดี๋ยวพ่อ ฉีดให้
ฉีดให้ไฟไหม้เลยพ่อ
เออ
<laughs>
เพิ่งเลิกเรียน
มันต้องไม่
ก็เด้อ
อันนี้มันต้องไม่เขย่าเหรอ
กินไอศครีมหน้าดำมัด
คนมองดีเนาะ
<laughs>
บายบาย
มันสุกกันละ <laughs> ย่านจะบ่สุก ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
นะเดี๋ยวตอนไหนไปส่งไก่ให้แพรว่าก่อนพี่น้อง
อืม ถ้าไหนไม่ใส่กางเกงในถ้าไหนไม่ใส่กางเกงใน
ปะ
เดี๋ยวก็ได้ ปิดเทอมนี่ก็ได้ซื้อใหม่แล้วว่าเอ้ย ก็อยากพาก
ป้าพ่อไปพาไปส่ง
ใหญ่ไม่คืออย่าฝนเด้อ
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นอยู่บ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาหาพี่พิมพ์
พี่เมย์ยังไม่มา แกเลยเพี้ยนเอาหรือบ่
เอามาจากอัน
อ่า ตาหน่อยถ่ายคลิปบ่กดกล้องเออ จ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ซื้อมาอยู่บ่มื้อเช้ามันเสีย บ่มื้อเสียมื้อเช้า บ่เห็นได้
ไปอันน้ำพ่อพ่อปู พ่อพาไปใช้ไปส่งไก่
ขายข้าวโพดข้าวโพดก็ พอได้ขาย เสริมๆกันไปเนาะพี่น้องเฮาที่ขายแต่อันเดียวกะ มีพ้นเสริมๆข้าวโพดไปเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อหน้าสิเอามันเอานั่นมา ย่างเผาขายไหมพี่น้อง นี่แหละเอามาย่างเสริมๆกันไป มัน อาจจะได้อันนี้นิดหน่อยได้อันนั้นนิดหน่อยได้กำไรอย่างละนิดละหน่อยจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็ พอเฮ็ดอยู่พอไปได้ สี่โมงแล้ว ใจเย็นๆย่างไฟอ่อนๆใจเย็นๆ มาแต่ไสล่ะย่า
มาแต่น้ำไม่
เป็นหยัง เอ้า กินหยังล่ะ เป็นหยัง เป็นหยังล่ะรถ
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
สิบบาท ไปยำเล่นบ่
เอ้า เห็นอีกแล้ว คันยันมันเป็นหยังคือบ่ติดวะ
ปลาหมึกบ่
โอ้ย ขายไก่ย่างมาถามหาปลาหมึกเนาะลูกเอ้ย
กินปลาหมึกนะ
อยากกินปลาหมึกแม่ก็บ่มีล่ะค่ะ
มื้อเจ้าไปซื้อมา
บ่แม่ขายไก่ย่างลูก แม่บ่ได้ขายปลาหมึกครับ ข้าวโพดฝักละสิบเอาบ่ลูก ฝักละสิบบาทครับ ทางนั้นเพิ่นขายลูกชิ้น ทางนี้ขายไก่ย่าง โอ้ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขายไก่ย่างนำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า